สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะฮะวันนี้อยู่กับผมเอิร์ธเช่นเคยครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีอีกแล้วนะครับ เราจะได้มีโอกาสมาชมรอบคันรถใหม่ครับที่หลายๆคนรอคอยครับ นั่นคือ All New Camry นั่นเองครับ รอบนี้ครับ เปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่างครับ เรียกว่าเปลี่ยนโฉมแบบ model change ไปเลยครับ รายละเอียดของตัวรถจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันครับ สำหรับ All New Toyota Camry รอบนี้นะครับเขาจะไม่มีเครื่องยนต์แบบเบนซิน 2.5 ลิตรแล้วนะฮะ รอบนี้จะมาเป็นแบบ Full Hybrid ล้วนๆครับ ตัวเครื่องยนต์ครับยังเป็นใช้รหัสเดิมครับ แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของชิ้นส่วนภายในบางอย่างครับทำให้รอบนี้ครับสามารถผลิตกำลังตัวเครื่องยนต์ครับได้มากขึ้นครับเป็น 186 แรงม้า 221 นิวตันเมตรในส่วนของแรงบิดครับ เครื่องยนต์เป็นตัวเดิม 2.5 ลิตรเบนซินนะฮะ จะทำงานคู่กับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าชุดใหม่ทั้งชุดครับ แล้วก็ตัวระบบไฮบริดชุดใหม่ทั้งชุดด้วยครับ ตัวนี้ตัวมอเตอร์อย่างเดียวจะทำงานได้ที่ 136 แรงม้า 208 นิวตันเมตรครับ และเมื่อมา combine รวมกันครับ การทำงานร่วมกันแล้วเนี่ยจะสามารถเบ่งพลังได้สูงสุดอยู่ที่ 227 แรงม้าครับ แต่ถ้าแรงบิดสูงสุดเนี่ยเขาให้เอาตัวเลขของตัวเครื่องยนต์ที่เป็น 221 นิวตันเมตรเนี่ยเอามาเคลมได้เลยครับ และที่สำคัญครับตัวนี้ครับจะเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่ครับที่ใช้ส่งกำลังไฟให้กับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าครับ จากเดิมครับที่เป็น Metal Hydride นะครับ รอบนี้เปลี่ยนเป็นลิเธียมไอออนเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับ All New Toyota Camry นะครับยังเป็นรถแบบซีดาน D segment ครับเป็นเรียกว่าเป็นซีดานกลางก็ได้นะครับ มิติตัวรถครับจริง ๆ แล้วเนี่ยเท่าเดิมทุกประการครับ ยกเว้นความยาวอย่างเดียวครับ ที่เขายังยาวขึ้นกว่าเดิมครับ 35 มิล คาดว่ามันจะมาจากชุดแต่งเนี่ยนะครับ ที่มันจะดูยื่นขึ้นมากว่าเดิม เล็กน้อยนะฮะส่วนช่วงล่างด้านหน้าครับยังเป็นแบบ MacPherson Strut ครับและด้านหลังเป็นแบบปีกนกคู่ครับอิสระด้วยครับ มาดูการดีไซน์ด้านหน้าของตัว All New Toyota Camry ครับ จะดูว่าโหเปลี่ยนจากเดิมไปเกือบทั้งหมดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะไฟหน้านะ เป็นแบบ LED แบบ Full LED ทั้งเซตนะฮะ เป็นทรงแบบ Hammerhead นะครับ แล้วก็จะมีตัวในส่วนของด้านหน้าครับที่เป็นช่องรับลมตรงนี้ ใช้เป็นชิ้นส่วนที่เป็น piano black สีดำเงาแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าครับแบบ Diamond Mesh นะฮะ ตัวนี้เนี่ย จะเป็นรุ่นเดียวนะครับที่เราดูกันอยู่นี่คือรุ่น Premium Luxury ท็อปบนสุดเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าชุดเดียวนะครับ ที่ได้เป็นสีเทานะฮะถ้าเป็นรุ่นอื่นๆครับเขาจะเป็นสีดำทั้งหมดเลย และเราจะเห็นได้ว่าจะมีตัวเว้นนะฮะที่เป็นช่องลมที่สามารถรีดลมนะครับจากด้านหน้าวิ่งผ่านตัวล้อข้างหลังไปได้นะฮะตรงนี้เลยครับแล้วก็จะมีการดีไซน์ต่างๆนะครับตัวกันชนหน้ามีเส้นคมสวยงามนะถ้าดูจริงๆก็คล้ายๆกับตัว Prius ที่ขายอยู่ในญี่ปุ่นอยู่เหมือนกันครับและที่สำคัญครับตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าครับเขาใส่มา 4 จุดรอบคันมี 8 จุดครับ ล้อครับล้อแม็กซ์เนี่ยเขาจะใส่มาเป็นขนาด 18 นิ้วนะฮะจะใส่มาเป็นสี two-tone แบบนี้เลยมีสีเงินกับสีดำแบบนี้ครับเป็นแบบ two-tone เลยนะครับตัวยางที่ใส่มานี่ใส่เป็นของ Bridgestone ซะด้วยนะฮะเป็นรุ่น Turanza นะครับตัวนี้ครับตัวยางที่ใส่มาเนี่ยเป็นไซส์ 235/45 R18 ครับระบบเบรกแน่นอนครับว่าต้องเป็นดิสเบรกครับแต่ว่าชุดนี้ครับของตัว All New Camry รอบนี้นะครับเขาจะเปลี่ยนเบรกชุดใหม่ครับให้ทำงานได้ดูธรรมชาติมากขึ้นและมีความนุ่มนวลและเสียงเงียบมากกว่าเดิมด้วยครับ มาดูดีไซน์ด้านข้างโดยรวมครับจะเห็นว่าตัวซุ้มล้อนะฮะเขาก็จะเป็นชิ้นเดียวกับตัวรถแหละครับแต่ว่าจะมีความคมนะฮะทำให้ดูได้ว่ามีสันอยู่ตรงนี้ให้ดูมีความแบบเข้มแข็งเล็กน้อยนะครับมีตรานะครับ HEV บ่งบอกว่ารถคันนี้คือระบบไฮบริดนะฮะตัวกระจกมองข้างครับตัวนี้จะใช้สีเดียวกับตัวรถนะฮะแล้วก็ด้านล่างครับเขาจะตัดด้วยสีดำแล้วก็จะมีกล้องตรงนี้ด้วยครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยจะมีกล้องระบบ 360 องศามองรอบคัน PVM ด้วยนะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับแบบ LED นะฮะตรงนี้ติดลงเข้าไปด้วยนะฮะตัวรถนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดนะครับตัวมือจับนะครับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็จะมีระบบ Keyless Entry เข้าไปด้วยครับเข้าออกได้สบายครับตัดสีดำตรงนี้แล้วก็เพิ่มชุดโครเมียมตรงขอบกระจกตรงนี้นะครับให้ดูหรูหรามากขึ้นนะครับทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะฮะชายด้านล่างแน่นอนครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดเลยตรงนี้เป็นฝาตัวที่เติมน้ำมันครับข้างหลังเป็นดิสเบรกเช่นเดียวกันครับล้อใช้ขนาดเดียวกันครับแล้วก็จะเห็นแบบความงดงามดูเพรียวลมดูสง่าดูเท่ดูขับได้เร้าใจแน่นอนครับกับ All New Toyota Camry ครับ ตัวด้านท้ายครับการออกแบบก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะเราจะเห็นว่าตัวไฟท้ายเขามีออกแบบใหม่ครับเป็นแบบทรงตัว C นะก็จะเป็นระบบตัวที่เป็น Full LED ทั้งเซตนะฮะจะไม่มีตัวหลอดไส้แล้วจะเป็นทั้งเซตเลยนะครับมีตรา Camry ตรงนี้นะครับสีเงินครับแล้วก็ตรา Toyota สีเงินตรงนี้ครับมีตรา HEV อยู่ตรงนี้แบบสวยงามและที่สำคัญนี่อย่างที่บอกไปครับมันจะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับที่สามารถ จับตรวจวัตถุนะครับรอบคันได้ครับ8ตำแหน่งข้างหลังเขาจะมี4ข้างหน้าจะมี4ครับแล้วก็ตัดด้านล่างแบบนี้นะครับเป็นชุดพลาสติกสีดำครับสวยงามครับมีกล้องด้านหลังอีกชุดหนึ่งนะฮะประตูครับ ไม่ใช่ระบบไฟฟ้าครับแต่ว่าจะเป็น One Touch ครับกดแล้วเด้งขึ้นไปแบบนี้เลยครับ มาพิสูจน์กันครับว่าตัวท้ายของตัว All New Camry นะครับใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวผมจะลองมุดเข้าไปว่ามันจะไซส์ใหญ่ไหมนะโอ้โห บอกเลย เหลือเฟือนี่มุดเข้าไปแล้ว นี่โอ้โห นี่เอามัน นอนอีกคนนี่ยังได้นะ นี่อยู่2คนแบบสบายๆนะผมว่ายัดกระเป๋าใหญ่ๆ2ใบสบายเลยครับ มาดูภายในครับของ All New Camry รอบนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมเปิดรถนะฮะ เห็นไหมฮะทั้งตัวพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะครับ มันสามารถปรับระดับมาอยู่ในจุดที่เราตั้งค่าไว้นะครับ เป็นระบบที่ทำงานอัตโนมัติครับ จะมีเฉพาะในรุ่นที่เป็น Premium Luxury เท่านั้นนะฮะ ตัวเบาะฝั่งนี้ครับจะปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางครับ แล้วก็จะมีระบบเป่าลมนะครับ ระบายความร้อนครับของคนนั่งได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญครับฝั่งนี้เขาก็ปรับไฟฟ้าแบบ 8 ทิศทางได้เหมือนฝั่งนี้เหมือนกันครับ และที่สำคัญฝั่งนี้ครับจะมีตัวปรับดันหลังให้ด้วยครับ สำหรับหน้าจอตัวนี้ครับเป็นระบบสัมผัสนะฮะขนาด 12.3 นิ้วครับ ตัวนี้นะครับจะรองรับการเชื่อมต่อแบบ Apple CarPlay แบบไร้สายด้วยครับ ส่วนตัว Android Auto ตอนนี้ยังต้องเสียบสายไปก่อนนะครับ ก็สามารถทำงานได้มากมายครับ แล้วก็สามารถแสดงผลตัวกล้องมองรอบคัน PVM ได้ด้วยนะครับ หน้าจอชัดขนาดใหญ่แบบนี้ฝังหน้าจอไปแบบนี้ครับ และที่สำคัญครับตัวนี้เนี่ยจะมีตัวลำโพงแบบ JBL รอบคันนะครับใส่มาให้ด้วยนะครับจำนวน 9 ตำแหน่งมีให้เฉพาะตัวรุ่นนี้ครับตัว Premium Luxury ครับส่วนการทำงานของหน้าจอเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ยขอติดเอาไว้ก่อนครับเอาไว้ในช่วงที่เราได้ไปทำการทดสอบกัน เราจะไปรีวิวดูกันเลยครับว่าหน้าจอเนี่ยมันทำงานอะไรได้บ้างกันแบบฉ่ำๆเลยครับรอบนี้เวลาน้อยเอาดูเท่านี้ไปก่อนครับมาดูดีไซน์แถบคอนโซลด้านหน้านี้ก็ถือว่าปรับใหม่เกือบทั้งหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นจุดตรงนี้นะฮะที่จะเป็นชุด piano black แบบเส้นสายยาวๆเพื่อให้ตัวคอนโซลนี่มันดูกว้างมากขึ้นครับเป็นชิ้นเดียวมากับตัวที่เป็นหน้าจอ 12.3 นิ้วนะฮะชุดควบคุมตัวอุณหภูมิตรงนี้นะฮะตัวนี้เนี่ยสามารถแยกโซนได้ 3 โซนครับซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังครับแล้วก็จะมีปุ่มกดอะไรให้เยอะแยะมากมายครับข้างล่างครับตรงนี้ครับจะมีชุดช่อง Wireless Charge ครับแล้วก็มีช่อง USB-C ให้ตรงนี้เนี่ยอีก 3 ชิ้นเลยอีก 3 รูเลยนะฮะนี่โหให้แบบฉ่ำๆครับมีช่องที่ใส่แก้ว tumbler ได้ครับมีเกียร์ขนาดกระทัดรัดนี่สวยงามมากๆครับตรงนี้มีปุ่มครับเลือกโหมดการทำงานครับ Sport Normal แล้วก็ Eco ได้ครับมีปุ่มนะครับที่เราสามารถเลือกเป็นโหมด EV ล้วนๆก็ได้ครับมีระบบ Auto Hold ให้มีตัว Parking Brake ให้แบบไฟฟ้าครับโอ้โหสวยงามมากๆแล้วดูคอนโซลด้านฝั่งคนนั่งนะฮะเขาจะมีโค้งรับแบบนี้ครับเพื่อแบบ เหมือนกับแบ่ง space กันชัดเจนว่าฝั่งนี้เป็นคนขับนะและฝั่งนี้เป็นคนนั่งนะสวยงามตามท้องเรื่องแบบนี้เลยครับ และนี่คือมิติใหม่ครับของ All New Toyota Camry ครับหลังคาครับใส่มาเป็นแบบ Panoramic Sunroof นะหรือว่าจะเป็น Moon Roof ก็ได้แล้วแต่ครับเป็นหลังคาที่เปิดได้ครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็นผ้านะครับสามารถปิดนะฮะตัวนี้ได้เดี๋ยวผมลองดูนะเนี่ยพอปิดแล้วเป็นอย่างนี้ นี่นะครับเป็นผ้านะฮะ ปิดแล้วมันจะมืดแบบนี้เลยนะฮะนี่หน้าผมก็จะมืดๆหน่อยแล้วก็ เปิดได้แบบไฟฟ้าแล้วก็หลังคาตัวนี้ก็จะเปิดได้เช่นเดียวกันครับนี่คือมิติใหม่ของตัว All New Toyota Camry ครับ ลองมานั่งด้านหลังดูบ้างครับว่า All New Toyota Camry ครับคันนี้เนี่ยนั่งสบายไหมบอกเบื้องต้นก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยตัวเบาะเนี่ยมันเป็นแบบ Welcome Seat ใช่ไหมครับมันก็จะเลยถอยหลังมาค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับแต่ถึงแม้ว่ามันจะถอยหลังมาเยอะแล้วนะครับผมก็ยังนั่งสบายอยู่นะที่สำคัญคือเท้าเนี่ยสามารถสอดเข้าไปข้างใต้ได้นี่แบบสบายๆขนาดผมเท้าใหญ่นะครับนี่โอ้โหสบายมากหัวเหลือเพียบนะครับปิดประตูนะฮะตัวนี้จะมีตัวม่านบังแดดให้เลยนะครับฝังมากับตัวนี้เลย ปิดแบบนี้โอ้โหบังแดดได้สบายๆนะฮะมีเบาะตรงกลางนี่ขอโทษครับนี่คือจุดขายนะฮะของตัวรถคันนี้จริงๆครับเพราะว่าเบาะครับมันสามารถเอียงแบบนี้ได้ นี่เห็นไหมเอียงสุดได้ขนาดนี้เลยหรือว่าจะตั้งขึ้น ก็ได้นะครับนี่ยกขึ้นได้สูงสุดขนาดไหน ดูนะได้ประมาณนี้นะครับและตรงนี้ครับสามารถควบคุมตัวที่เป็นอุณหภูมินะครับสำหรับด้านหลังได้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่ารถคันนี้แบ่ง อุณหภูมิได้3โซนครับด้านหน้าซ้ายขวานะครับแล้วก็ด้านหลังอีก1เซตนะครับตรงนี้แล้วก็ควบคุมจากตรงนี้ได้เลยแล้วจะตรงนี้ครับ มีที่วางแก้วให้นี่ ตรงนี้เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้นะเท้าแขนได้อย่างเดียว ปิดปึ้มไปแบบนี้เรียบๆนั่ง3คนได้ครับมีแอร์ด้านหลังให้นะฮะแล้วก็มีช่อง USB-C ให้อีก2ช่องด้านหลังครับจะให้เยอะไปไหนครับแล้วก็จะมีช่องที่ใส่เอกสารตรงนี้ได้นะฮะมีมือจับตรงนี้ให้นะครับแล้วก็จะมีไฟ ด้านหลังตรงนี้ให้เล็กน้อยนะอาจจะไม่ได้สว่างอะไรมากมายแต่ที่สำคัญคือ ตัวนี้ดีตรงนี้นะครับมี panoramic sunroof ออกมาแบบนี้เนี่ยพอนั่งดูแล้วมันดูกว้างขวางด้านหลังนี่มันดูสบายมันดู ดีมากขึ้นเยอะเลยครับกับตัว All New Toyota Camry รอบนี้ฮะ และทางเลือกของ All New Camry รอบนี้นะครับภายในก็จะมีสี two-tone มาให้ด้วยนะครับนี่ตัวเบาะเป็นสีน้ำตาลครับเป็นหนังแบบ smooth leather นะฮะแล้วก็จะมีตัวที่เป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับตัดกันแบบนี้คุณสามารถเลือกได้ครับเพียงแต่ว่าตัวสีภายในครับมันจะมีให้แค่2สีนะครับที่จับคู่กับสีภายนอกเท่านั้นนะครับก็ลองเลือกดูครับว่าสีภายในแบบไหนครับเป็นสีดำแบบเมื่อกี้นะฮะหรือว่าจะเป็นสี two-tone ดำน้ำตาลแบบนี้ที่คุณชื่นชอบครับ อีก 3 จุดนะครับที่ทาง Toyota Camry นะครับรอบนี้มีการปรับเปลี่ยนใหม่ให้มันดีขึ้นจากรุ่นปัจจุบันครับ ชุดแรกเลยนะครับก็คือชุดของช่วงล่างนะฮะตัวนี้เขามีการปรับใหม่ครับเพื่อให้ตัวช่วงล่างเนี่ยกระชับเกาะถนนมากขึ้นแต่ยังคงความนุ่มนวลไว้ได้เหมือนเดิมครับส่วนต่อมาครับก็คือเรื่องของการเก็บเสียงครับมีการบุ ตัวซับเสียงครับในจุดต่างๆที่รอบที่แล้วนะครับ รู้สึกว่ามันจะเก็บเสียงได้ไม่ดีพอครับ รอบนี้ทำให้มันดีกว่าเดิม บุมากกว่าเดิมเพื่อให้เก็บเสียงได้ดีมากขึ้นครับ และจุดสุดท้ายครับที่เขาปรับเปลี่ยนใหม่ให้ดีมากขึ้น ก็คือตัวพวงมาลัยไฟฟ้า EPS นั่นเองครับ ตัวนี้จะปรับใหม่ให้ทำงานได้เป็นธรรมชาติมากขึ้นครับ ดูดีมากขึ้นควบคุมได้คมกริบมากขึ้นครับ ส่วนจะดีจริงไหมครับ เดี๋ยวรอน้องท็อปไปพิสูจน์กันในรอบนี้ครับ สำหรับระบบความปลอดภัยในรอบนี้ครับของ All New Toyota Camry ครับแน่นอนเขาใส่มาเต็มแน่นอนครับ ตัว Toyota Safety Sense เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะฮะ รับรองว่าเขาใส่มาครบถ้วนครับ ไม่ว่าจะเป็น Dynamic Radar Cruise Control ครับ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนมุมบอดด้านข้าง Rear Cross Traffic Alert พวกนี้ใส่มาหมดครับ และที่สำคัญจะมีตัวเพิ่มเติมมาก็คือ ตัวเตือนเมื่อเปิดประตูครับ เวลาเราเปิดประตูแล้วมีรถมาด้านหลังเนี่ย จะมีระบบเตือนให้เลยบอกว่าข้างหลังมีรถนะให้ระวังด้วยนี่คือสิ่งที่เพิ่มเติมมาครับ และที่สำคัญครับตัวนี้ครับเขาใส่กล้องหน้านะครับ เป็นกล้องบันทึกด้านหน้ามาให้เรียบร้อยครับ ทั้ง 2 รุ่นย่อยด้านบนนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นที่เป็นรุ่น Smart เนี่ยจะไม่มีมาให้ตัวนี้ต้องไปติดเองครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับเพราะว่าตัว Toyota Accessory ครับเขามีพร้อมให้ติดตั้งได้อยู่แล้วครับ ระบบความปลอดภัยทั้งหมดมีอะไรบ้างก็ผมขึ้นไว้ให้หมดแล้ว ลองอ่านดูกันแล้วกันนะครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับ เอาแบบคร่าวๆจริงๆครับของตัว All New Toyota Camry ในรอบนี้นะฮะ นี่คือตัวรายละเอียดของตัวท็อปสุดครับ Premium Luxury ครับ รายละเอียดเอาแบบละเอียดจริงๆเนี่ยเดี๋ยวรอสักพักนะครับ วันไหนที่เราได้รถมา รีวิวแบบเดียวๆนะ จะจัดเต็มให้ทุกรายละเอียดครับ รอบนี้เวลาน้อยจริงครับ เอาเท่านี้ไปก่อนแล้วกัน แต่ที่สำคัญครับ รายละเอียดทั้งหมดที่ผมบอกว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ อย่าเชื่อผมทุกอย่างครับถ้าให้ดีที่สุดครับ คุณควรไปลองจับด้วยตัวเองครับ ที่ศูนย์บริการของ Toyota ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ ที่ไหนก็ได้นะ ไปลองนั่งลองจับลองสัมผัสดูครับ และที่สำคัญอย่าลืมลองขับโดยเด็ดขาดครับ เพราะคุณได้รู้เลยครับว่าตัวคันนี้ครับมันดีกับคุณจริงหรือไม่และเหมาะสมกับราคาที่คุณจ่ายไปหรือเปล่าครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับของการรีวิวรอบคันในรอบนี้ครับของ All New Toyota Camry ครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ทุกคนนะครับ และที่สำคัญครับ ถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวรอบคันแบบนี้นะครับ การพาขับรถจริง ๆ ครับ หรือจะเป็นสกู๊ปอื่น ๆ ครับ ที่เราพร้อมจะนำเสนอตลอดเวลาครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ครับ แล้วกดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยฮะเพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นใหม่ๆมันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งและคุณจะไม่พลาดคลิปดี ๆ แบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับครั้งนี้ครับผมเอิร์ธครับคงหมดหน้าที่ลงแล้วครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ